นี่โบ เธอทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยพี่พงษ์ จะเสียงดังทำไมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่ โบแค่ให้พี่ฉางเช็ดปากให้อ่ะ เสียงดังทำไมก็ไม่
ใช่พงษ์ มึงจะเสียงดังทำไมวะ โบตกใจหมด มึงก็รู้ โบเป็นคนขี้กลัว
ใช่พี่ฉางอ่ะรู้ใจโบที่สุดเลยค่ะ
แน่นอนสิครับ เออพงษ์ เดี๋ยวยังไงกูขอตัวก่อนนะเว้ยพอดีมีธุระต่อ น้องโบครับ ร้านอาหารที่น้องโบอยากกินอ่ะ พี่จองไว้แล้วนะ น้องโบไปถึง แจ้งชื่อพี่ช้างไม่ต้องต่อคิวจ้ะ
พี่ฉางใจดีจังเลยค่ะขอบคุณนะคะกลับบ้านดีๆนะคะ
นี่โบ กระดาษทิชชู่ก็มีอ่ะทำไมไม่เช็ดเองอ่ะ แล้วดูแต่งตัวดิ ทำไมต้องโป๊ขนาดนี้อ่ะ
นี่พี่พงษ์ เขาเรียกแฟชั่น รู้จักไหมอ๋อ แต่คนล้าหลังอย่างพี่อ่ะคงไม่รู้จักเนาะ แล้วก็โบขออะไรอย่างได้ไหมพี่ อย่ามางี่เง่าเรื่องโบกับพี่ฉางได้ไหม โบรู้จักกันมาตั้งกี่ปีละ
แต่โบจะทำอะไรอ่ะ ก็ทำตัวให้มันเหมาะสมหน่อย โบมีพี่เป็นแฟนนะ จะทำอะไรอ่ะหัดเกรงใจพี่บ้าง ที่พี่พูดพี่เตือนเนี่ยเพราะพี่หวังดีนะโบ
ลมเสีย พี่ฉางคะเดี๋ยวมาต่ออีกแก้วเป็นเพื่อนโบหน่อยนะคะ
ได้เลยจ้ะ วันเนี้ย พี่จะอยู่เป็นเพื่อนโบเอง ไม่เมาไม่เลิกจ้ะ เอ่อโบ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่ฉางไปไหวหรือเปล่าคะให้โบช่วยพยุงไหมพี่
ไปไหวจ้ะ
ค่ะ
นี่มันเป็นวันครบรอบของเรานะ ไหนว่าจะมาฉลองกันสองคนไง แล้วโบเรียกมันมาทำไมอ่ะ
ก็พี่พงษ์มาช้า โบนั่งรอคนเดียวโบเหงานะพี่พงษ์แล้วโบก็เบื่อด้วย นี่โบโทรเรียกพี่ฉางแค่กิ้งเดียวนะพี่ฉางก็มาถึงเลยอะไม่เหมือนพี่ แล้วก็อย่ามาทำตัวน่ารำคาญได้ปะ นี่โบยังไม่ได้ว่าเรื่องที่พี่มาสายเลยนะ อย่ามาหึงไม่เข้าเรื่อง
พี่ขอตัวออกไปข้างนอกนะ พี่ไม่อยากทะเลาะกับโบอะ
ไอ้หน้าปลาดุกเหรอ เดี๋ยวน้องโบก็เลิกกับมันเองแหละ มึงเชื่อกูดิ คนอย่างกูอ่ะถ้าคิดจะแย่ง ไม่เกินเดือนนึง น้องโบ เปลี่ยนใจมาหากูแน่ๆ <laughs> ถึงตอนนั้นน่ะ พวกมึงเตรียมเงินที่ท้ากูไว้ได้เลยนะเว้ย
นี่มึงพูดอะไรอ่ะ
มีอะไรมึง นี่มึงมาแอบฟังกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
กูได้ยินที่มึงพูดหมดแล้ว มึงออกไปให้ไกลจากน้องโบเลยนะ ก่อนที่มึงจะมีเรื่องกับกูอะ
โหยไอพ่อพระเอก ทำเป็นปกป้อง ทำเป็นเก่ง มึงกลัวสิ กลัวว่ากูอ่ะ จะแย่งน้องโบไปจากมึง กูดูหน้ามึงก็รู้
มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงนะ
พี่จะทำอะไรพี่ฉางเนี่ย พี่ฉางเขาเมาแล้วนะ
<laughs> เออน้องโบครับ พี่ไม่เป็นไรหรอก พี่พงษ์เขาคงโกรธพี่อ่ะ ที่พี่มาวันครบรอบ น้องโบกับพี่พงษ์ เอ่อพี่พงษ์ครับ ผมต้องขอโทษนะฮะ ผมแค่เป็นห่วงน้องโบ พอดีผมเห็นโบนั่งคนเดียวอ่ะ ผมกลัวว่าจะเกิดอันตราย ไหนๆพี่ก็มาแล้ว ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะฮะ
โบ โบจะไปไหน
พี่พงษ์ปล่อยแขนโบโบเจ็บ พี่ฉางอ่ะเขาก็แค่หวังดีกับโบอ่ะทำไมพี่ต้องไปโมโหใส่เขาด้วยพี่พงษ์ ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่อ่ะมีหรือเปล่า แค่ทำหน้าที่แฟนให้ดีอ่ะยังไม่ได้เลยแล้วเนี่ยพี่ยังไปหาเรื่องคนอื่นเขาอีกอ่ะ พี่พงษ์โบขายขี้หน้าเขา
โบ โบพูดแบบเนี้ยหมายความว่าไง สรุปโบเลือกใครกันแน่
พี่พงษ์ พี่พงษ์ไม่ต้องพูดอะไรละ แฟนที่โบอยากได้อ่ะ คือคนที่เวลาโบเรียก คือต้องมาหาโบโบอยากได้อะไรก็ซื้อให้โบอะไรที่โบทำแล้วมีความสุขอ่ะก็ปล่อยให้โบทำ ไม่บังคับโบไม่ห้ามนู่นห้ามนี่แต่พี่พงษ์อ่ะห้ามโบทุกอย่างเลย และยังมาบอกอีกว่าโบยังไม่โตอ่ะ ปล่อยให้โบไปตามทางของโบเถอะ
นี่พี่เลิกกับน้องโบเพราะไอ้ผู้ชายที่ชื่อฉางนั่นจริงๆเหรอ ไหนมันบอกว่าเป็นเพื่อนกันไง
ช่างมันเถอะเอ พี่ทำดีที่สุดแล้วอะ พี่ว่าพี่กับโบอะเราน่าจะเข้ากันไม่ได้จริงๆอะ
แล้วพี่ทำงานไหวปะเนี่ย หรือว่าต้องพักงานไปทำใจก่อน
ไหวดิ พี่แยกๆออกอ่ะ อันไหนคืองาน พี่เลยจุดเสียใจมาแล้วเอ ถ้าเขาอยากจะไปอ่ะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ
พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะ ผมจะสมัครเป็นแฟนพี่เล่า มีคนดีๆอยู่ตรงหน้าทั้งคน ทำไมไม่รีบคว้ากันไว้นะ
เอาเถอะเอ เรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า พี่ว่าโครงการที่พี่จะทำอ่ะ พี่อยากได้นักวิจัยมาสักสองสามคนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะบินไปดูงานที่ญี่ปุ่น เอจะไปกับพี่ไหม
ไปสิครับพี่ ถ้าเราเชิญนักวิจัยมาได้นะ ผมว่าการตลาดของเราจะขยับขยายยิ่งกว่านี้อีก พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย เออพี่พงษ์งั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างในนะ
พี่พงษ์ ไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ โบรอตั้งนานนะพี่พงษ์ นี่ พี่พงษ์ยังไม่หายโกรธโบเหรอ โบขอโทษนะพี่พงษ์ โบผิดไปแล้ว โบเพิ่งจะรู้อะว่าจริงๆแล้วอะพี่ช้างเขาไม่ได้หวังดีกับโบเลย เขาหลอกโบอะพี่พงษ์ แต่ตอนนี้โบไม่ได้ติดต่อกับพี่ช้างแล้วนะพี่พงษ์ พี่ให้อภัยโบได้ไหม เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมอะพี่
ตอนนั้นน่ะ พี่ก็เตือนโบแล้ว ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไว้ใจไม่ได้ แต่โบอ่ะกลับเลือกที่จะคบกับมัน เอาเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะ ถือซะว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน ต่อไปอ่ะ ก็อย่าไปหลงเชื่อคำหวาน ที่อาบไปด้วยยาพิษล่ะ พี่คงกลับไปคบกับโบไม่ได้แล้วแหละ โชคดีนะโบ
พี่พงษ์ พี่ให้อภัยโบเถอะนะ กลับมาคืนดีกับโบเถอะนะพี่โบผิดไปแล้ว พี่พงษ์ พี่